สวัสดีครับทุกท่าน กับผมนายอภิชาติส่งเสียง นิติกรชำนาญการพิเศษศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัด Udonthani หัวหน้ากลุ่มงานบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ วันนี้จะมาพูดคุยกับทุกท่าน เกี่ยวกับ ข้อควรระวัง ในการใช้สื่อโซเชียลมีเดีย หรือสื่อสังคมออนไลน์ สมัยก่อนการที่เราจะใช้สื่อสาธารณะเนี่ยเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและเข้าถึงได้ยากมาก แต่ในปัจจุบัน สื่อสาธารณะ อยู่ในกำมือของเรา อยู่ในโทรศัพท์ของเรา ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter Instagram ไลน์ หรือแม้กระทั่งใน TikTok เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะพูดจะกล่าว จะเขียนจะโพสต์จะแชร์อะไรก็ตาม มันก็จะเข้าสู่ระบบสาธารณะได้อย่างง่ายดาย และนั่นก็หมายความว่า ท่านอาจจะ กระทำความผิด โดยที่ไม่รู้ตัว อย่างง่ายดายเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่าง ไม่ว่าท่านจะโพสต์ ด่าโพสต์ประจาน หรือแสดงความคิดเห็น เรื่องอะไรก็ตาม ที่ทำให้บุคคลอื่นเขาเสียหาย ผ่านโลกโซเชียลต่างๆที่อยู่ในกำมือเรานี่แหละ ทำให้คนอื่นก็ ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยยี่สิบแปด นั่นก็คือความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือโทษปรับไม่เกิน สองแสน บาท และนอกจากนั้นหากผู้เสียหายเขาประสงค์ ที่จะ ให้ชื่อเสียงเขากลับคืนมา ท่านก็จะต้องเสียค่าจ้าง โฆษณาประชาสัมพันธ์ทางสื่อต่างๆ อาจจะเป็นหลักหมื่นหลักแสน เพราะฉะนั้น นะครับ ก็อยากจะขอเตือนสติทุกท่าน ในการใช้สื่อโซเชียลมีเดีย ให้ระมัดระวังให้มาก จริงอยู่ การที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของพวกเราของพวกท่าน แต่นั่นหมายความว่าท่านจะต้องไม่ไป ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น ไม่ไปกระทบสิทธิ์ของคนอื่น เพราะ หากไปละเมิดหรือไปกระทบสิทธิ์ของผู้อื่น ท่านก็จะต้อง รับโทษ ทางอาญา และต้องชดใช้ค่าเสียหายเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะขอเตือนสติให้ทุกท่านใช้โซเชียลอย่างมีสติคิดให้รอบคอบ เพราะ คำพูดทุกคำ ของท่าน มีราคาที่ต้องจ่าย